วัสดี วันนี้จะมารีวิวตัวเนี้ย มันชื่ออะไรนะ มิว มือ มี มิว มิมี มิมี Mizme by Chef ลีพิง <coughs> เมลิซ่า มันเป็นอาหารเสริมอ่ะ อันนี้ก็เพิ่งตื่นนะเนี่ยเอา ขี้เศร้าจัง ไม่ขี้เศร้าหรอกนอนไม่หลับ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้อ้าวอ้าวอ้าวเนี่ย เป็นเม็ดแคปซูล กล่องหนึ่งมันมี สิบ อือฮึสิบเม็ด ดีไหมดี เพราะว่า ถามว่ากินครั้งเดียวแล้วมันอยู่เลยนะ คือมันอยู่คือที่ว่า กินครั้งเดียวไม่ต้องกินแบบเช้ากลางวันเย็นอาหารเสริมแบบนี้เหนื่อยนะ ต้องมาจำเฮ้ยกี่โมงละอ่ะ <coughs> กี่โมงแล้ว ต้องกินตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวเที่ยง เดี๋ยวกลางวัน เดี๋ยวตอนเย็นอีก จะกินตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักดีนะ รู้สึกว่าดี เพราะกินมาสามกล่องก็ลง ลง ลงอยู่นะ แล้วก็ ถ้ากินต่อไปอีก ก็จะลงไปเรื่อยๆ หมายถึงว่าค่อยๆที่จะขยับลงไปเรื่อยๆอ่ะ ขอกินน้ำหน่อยไม่มีเสียง <coughs> มันจะเป็นไข้เลย มันขยับลงไปเรื่อยๆ ถามว่าดีไหมดี เพราะว่า กินซื้อมาสามกล่อง ก็ลงไปอยู่ประมาณ สามถึงสี่ โล ถ้าอยากลงน้ำหนักอะ พยายาม อย่ารีบ แต่ว่าตัวนี้น่ะดี มันไม่อันตรายนะ มันไม่ มันไม่เหนื่อย แล้วมันก็ไม่ปวดหัว มันไม่แบบไม่อาเจียนหรืออะไร มันไม่มีผลข้างเคียงอะ มันดีตรงที่ว่า มันก็เป็นระบบเผาผลาญ มี แอลคาร์นิทีนแหละ แต่มันก็จะเหมือนว่ามันจะเพิ่มระบบเผาผลาญมันเท่าไหร่อ่ะ สอง สาม สามเท่า คือมันจะทำให้เราเผาผลาญได้ดี เหมือนกับว่าเผาผลาญให้น้ำหนักลงอ่ะ คนที่แบบระบบเผาผลาญไม่ดีอ่ะ คนอ้วนส่วนมากจะระบบเผาผลาญไม่ ไม่เยอะ ไม่เยอะพอกับการที่กินเข้าไปอ่ะ ตัวนี้ดี ดีที่ว่า ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แหละ แล้วก็กล่องนึงกล่องนึง นี่กินมาเท่าไหร่แล้วนะ กินมาประมาณ สาม สามกล่องก็เดือนนึง สามกล่องนี้ประมาณเดือนนึง เพราะว่ากล่องนึงมีสิบเม็ด กินวันละเม็ด สามกล่องนี้เดือนนึง แล้วก็สั่งมาอีกชุดนึงก็สามกล่องเหมือนกัน แต่เนี่ยมันก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณ สิบ สิบกว่า สิบห้า อ่ะ ประมาณสิบห้าเม็ด ก็ประมาณสิบ ครึ่งเดือน ก็เหลืออีกครึ่งเดือน ถามว่าลงไหม ลงจาก ตอนแรกหนักประมาณห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ประมาณนี้แหละ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวๆนี้เกือบหกสิบแหละ แล้วก็ลงมาลงมาเรื่อยๆเหลือสี่สิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ถ้ากินต่อไปเรื่อยๆก็จะลงเยอะ มันจะทำให้เราหิวน้อย แล้วเราก็พยายามหลีกเลี่ยง กินแตง เออ เรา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 สั่งจากเพจเพจหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาติดลิงก์ให้นะ สั่งจากเพจเพจหนึ่งเขาเขาบอกว่าห้ามกินแตงเพราะแตงเขาบอกว่าแตงมันจะไป ไปเขาเรียกว่าไประงับการดูดซึมดูดซับของยาอาหารเสริมเออมันไม่ใช่ยามันเป็นอาหารเสริมเป็นอาหารเสริมมันจะมีวิธีการกินอยู่เขาก็บอกดีนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเราไม่เคยเห็นแบบอาหารเสริมที่บอกว่าห้ามกินแตง ห้ามกิน cucumber อะเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนกับเวลาเราหน้ามันอย่างเงี้ยเราก็เอาแตงมาใส่หน้า แตงก็จะดูดซับความมันน่าจะประมาณอย่างนั้นแหละในความรู้สึกน่าจะประมาณประมาณนะดูดซับความมันแล้ว แล้วมันไม่สามารถขับออกได้คิดว่าน่าจะประมาณอย่างนั้นนะในความในทฤษฎีในทางวิทยาศาสตร์คิดว่าน่าจะเป็นประมาณเขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการ การกินแตง ก็พยายามหลีกเลี่ยงแตงพวกอะไรที่มันเป็นน้ำบวมน้ำที่มันดูดซึมน้ำอะคิดว่านะ แล้วก็ เขาก็จะมีบอกว่าถ้ากินอาหารเสริมตัวนี้ให้กินแบบต่อเนื่องนะกินต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องห้ามกิน ห้ามกินอะไรอ่ะห้ามกิน ห้ามกินแอลกอฮอล์สุราเออแอลแอลกอฮอล์สุรานี่จะทำให้ลงช้าแล้วก็ถ้ากินยาคุมก็จะลงช้าเหมือนกันเพราะว่ายาคุมมันจะทำให้เรากินดี <laughs> เพราะยาคุมบางตัวจะทำให้อ้วนนะยาคุมบางตัวทำให้อ้วนพยายามหยุดยาคุมกับ กินเหล้ากินเหล้าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่ากินอะไรที่ตอนกลางคืนอ่ะ พยายามหลีกเลี่ยงเพราะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะทำให้ลดลงเร็วเพราะว่าเราเราเพราะว่าเราเพราะว่าเราอันนั้น เพราะว่าเราจะไม่ทานเย็นเยอะเหมือนว่าสมมุติ เย็นอย่างเงี้ยให้มันเป็นผลไม้แทนอย่างเงี้ยมันก็จะลงได้เร็วเช้ามามันก็จะรู้สึกเบาแต่มันจะเพิ่มระบบขับถ่ายอยู่แต่พยายามนะถ้ากินอาหารเสริมใครที่กินอาหารเสริมพยายามให้ถ่ายวันละครั้งจะดีมากคือให้ทำให้ให้ระบบเผาผลาญหรือระบบถ่ายให้มันดีคือพยายามถ่ายกินอะไรก็ได้มันจะมีตัวช่วยนมเปรี้ยวก็ได้หรือก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เราถ่ายพยายามให้ถ่ายออกมันจะดีถ่ายวันละหนึ่งครั้งจะดีมากต่อสุขภาพมากๆนั่นคือดีมากๆแล้วทานอาหารเสริมบางคนอาจจะกินแล้วไม่ถ่ายก็มีอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ตัวเนี้ยดี ตัวนี้คือเพิ่มระบบเผาผลาญคือเผาผลาญเหมือนไขมันให้มันแตกตัวแต่ถ้าคนจะถ้าคนจะทานจริงๆนะแนะนำว่าให้กินอะตามที่เขาบอกนะพยพยายามลดหวานลงหน่อยแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ก็อย่าขาดไปเลยเพราะว่าความหวานมันก็ร่างกายเนาะมันก็เก็บสะสมพวกไขมันพวกอะไรเขามันก็ออกมาใช้บางที ถ้าเราไม่กินไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นถ้าเราไม่กินไปเลยมันก็จะเอาตัวนั้นนะเก็บไว้เพื่อเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเก็บสะสมตุนไว้เหมือนเราเราใกล้ตายหรืออะไรแบบร่างกายมันจะปรับสภาพโดยอัตโนมัติก็กินได้แต่ก็ควรหลีกเลี่ยงให้กินให้น้อยที่สุดประมาณนี้แบบว่ากินได้ก็กินก็อย่าไปโหเทน้ำตาลแบบครึ่งแก้วเวลา ปรุงก๋วยเตี๋ยวมันก็ไม่ใช่ อันนี้อะดีแนะนำเพราะว่านี่ก็กินมาแล้ว กินประมาณสี่ห้าเออเหลือกล่องหนึ่งกล่องที่หกอะไรเงี้ยเหลือกล่องนึงตอนนี้หยุดหยุดหยุดเพราะว่าหนึ่งก็มีแผน ที่ จะ มีแผนปีหน้าไงก็เลยว่าหยุดไว้ก็เลยว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักแล้วตอนนี้ แต่ว่าถามว่าลงลงลงดีไหมก็ลงดีเพราะว่าตอนตื่นเช้ามาเราก็ กินก่อนอาหาร ห้าถึงสิบห้านาที แนะนำว่าตื่นมาก็กินเลยก็ได้นะ ถ้าคนที่ไม่ได้กินอะไรตอนเช้านะ หมายถึงว่าไม่ได้กิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้กินแบบ พวกระบายอ่ะ พวกน้ำมะนาวหรืออะไรแล้วทำให้ขับออกไง แบบถ้าท้องว่างแล้วแบบกินกินลงไป แล้วตื่นเช้ามาเราทำนั่นนี่ อ่ะ เอาไปเสร็จ ก็ไปกินข้าวไปเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นนะแนะนำอยู่ก็คือตื่นมากินเลยอาบน้ำกินข้าวไปไปเรียนพอดี หรือไปทำงานพอดีอ่ะอันเนี้ยแนะนำแต่ถ้าก่อนที่ถ้าจะกินแบบบางคนเขาจะกินเหมือนล้างลำไส้อย่างเงี้ย เหมือนคลอโรฟิลหรืออะไรสักอย่างล้างลำไส้ก็แนะนำว่ากินไอ้พวกนั้นออกให้มันหมดก่อนแล้วค่อยกินอันนี้น่าจะลงเร็ว เพราะว่าล้างลำไส้ออกดี ก็มาแนะนำเดี๋ยวเราจะติดเพจไว้ให้นะสำหรับคนที่อยากลง ลงจริงๆก็คือเราก็เป็นคนที่กินยามาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าแนะนำว่าให้กินระยะยาว กล่องหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ สามกล่องพันสองเหรอจำได้แต่ว่าสามกล่องพันสองนี่แหละ ก็ก็ลองถามดูเพราะเพจที่เราซื้อมาเขาก็ดีอยู่นะ ก็ ใจดี แถมของให้ด้วยก็ดีอยู่นะ อันนี้ แนะนำว่าให้ซื้อ สักสามกล่องอะดีที่สุดคือสามกล่องที่ว่าเราจะได้กินต่อเนื่องไม่ใช่ว่าสิบสิบกล่องแล้วซื้อใหม่ ถ้าคนงบน้อยก็ซื้อทีละน้อยก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้ซื้อสามกล่องเพื่อให้มันกินระยะยาวๆแบบเดือนนึงว่าเห็นผลหรือไม่เห็นผล ถ้าไม่เห็นผลก็หยุดหรือถ้าแพ้หรืออะไรก็หยุดหรือขอคำแนะนำในเพจได้ โอเค ก็แค่นี้แหละ อย่าลืมนะอาหารเสริมตัวนี้แหละ ชื่อตามนี้แหละ จุ๊ดๆบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ